สวัสดีค่ะ พบกับแอนและรายการ Sport Weekend เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมเวลาสบายๆ แบบนี้แหละค่ะ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ซึ่งแอนก็จะมีข่าวสารในวงการกีฬาทั้งในบ้านเราและต่างประเทศนะคะ มารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ และสำหรับตอนนี้แอนก็ยืนอยู่ที่สโมสร rajpracha ค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลายท่านก็คงจะทราบถึงข่าวคราว การถึงแก่อนิจกรรมของท่านพลตำรวจตรี หม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรนะคะ หรือว่าหม่อมลูกหนัง ผู้ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลแห่งวงการลูกหนังไทย และสโมสร rajpracha ค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างหลังแอนนี้นะคะ ก็คือถ้วยแห่งความสำเร็จของสโมสร rajpracha ค่ะ ตั้งแต่ก่อตั้งมานานนะคะ เกือบ 40 ปีค่ะ
นี่คือภาพของพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรที่ได้ลงมือลงแรงอย่างหนักในอดีต
ครับในส่วนของการ ก่อตั้งสโมสรกีฬา rajpracha เนี่ยก็เริ่มต้นมาตอนที่ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจดับเพลิงเนี่ยครับ ก็ได้มีโอกาสไปถวายงานโดยการที่นำหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยลงไปช่วย ที่แหลมตะลุมพุกซึ่งตอนนั้นเนี่ยแหลมตะลุมพุกเนี่ยประสบวาตภัยครั้งใหญ่หลวงเลยของประเทศไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ส่ง ทีมงานลงไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เป็นเหตุให้มีการก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ครั้งแรกก็เมื่อตอนนั้นนะครับเมื่อตอนเกิดเหตุวาตภัยที่แหลมตะลุมพุก ทีนี้เมื่อท่านไปช่วยเหลือมาแล้วเนี่ยก็มีเด็กหลายคนที่กำพร้า พ่อแม่นะฮะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึง มีพระราชดำรัสให้ก่อตั้งมูลนิธิ rajpracha นุเคราะห์ขึ้นมาเพื่อดูแลอุปถัมภ์เด็กเหล่านี้ ในเวลาเดียวกันเนี่ยท่านหม่อมเจตก็รับสนองพระราชดำรัสด้วยการที่นำเด็กที่เป็นผู้ชายนะครับมาเล่นฟุตบอลแทนที่ว่าจะไปมั่วสุมกันอะไรเนี่ยก็มาเล่นฟุตบอลรวมตัวกันเป็นทีมฟุตบอลนะครับก็ก่อตั้งเป็นทีมมูลนิธิ rajpracha นุเคราะห์ขึ้นมาหลังจากเหตุนั้นนะครับ แล้วก็รวมตัวแข่งรวมตัวกันมาเพื่อเตรียมฝึกซ้อมมาแต่ก็ยังไม่ได้แข่งขันอะไรเป็นจริงเป็นจังครับเพราะเด็กส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเด็กๆอยู่นะครับ จุดประกายครั้งแรกของสโมสร rajpracha ในวันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นเราก็มีการ พัฒนาทั้งตัวผู้เล่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2511 ขึ้นมาเรื่อยจนมาในยุครุ่งเรืองยุคแรกสุดของ rajpracha เนี่ย คือในยุคประมาณปี 2515 2516 เนี่ย rajpracha ลงทำการแข่งขันฟุตบอล ทั้งในระดับถ้วยกอนะครับคือถ้วยพระราชทานประเภทกอแล้วก็ถ้วยควีนส์คัพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยก็ปรากฏว่าได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งคือชนะทั้งสองถ้วยเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกของสโมสรในการที่มีถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถ้วยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย สามารถที่จะอัญเชิญมาไว้อยู่ในสโมสรได้ทั้งสองถ้วยพร้อมกันนะครับ แล้วเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ถึง2วาระด้วยกันนะครับถ้าผมจะเอ่ยถึงนักบอลในยุคนั้นเนี่ยซึ่ง เป็นบุคคลซึ่งมีคุณค่าต่อสโมสรมากแล้วก็คุณค่าต่อประเทศชาติมากเนี่ยก็เริ่มต้นจากกัปตันทีมนะครับท่านพันตำรวจโท ณรงค์สังฆสุวรรณซึ่งก็เคยเป็นได้รับเกียรติเป็นดาราเอเชียด้วยนะครับแล้วก็ยุคนั้นก็มีอาจารย์ ยันยงหน้าหนองคายเป็นโค้ชอยู่นะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ยุคที่รุ่งเรืองอีกยุคหนึ่งของสโมสร rajpracha นั่นก็คือยุคของปี 23 24 25 26 ยุคนี้นะครับ เป็นยุคที่นักบอลในชุดปัจจุบันก็คงยังมองกันยังเห็นหน้าเห็นหลังกันอยู่นะครับในยุคนั้นก็คือก็จะมีผู้รักษาประตูประกอบไปด้วย คุณสมปองนันทประภาสินเซนเตอร์ฮาฟก็มีคุณประพันธ์เปรมศรีแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นที่รู้จักกันดีคือสุรักษ์และสุทินไขกิตินะฮะกองกลางสุดยอดของประเทศไทยก็มีวรวัฒน์ชิตาวนิชวิทยาเลาหกุลนะครับแล้วก็กองหน้าก็ประกอบไปด้วยสุนทราก้านรงค์มาดาทองท้วมนะฮะแล้วก็มีสักดินทองมีแล้วก็มายุคหลังสุดนี้ก็จะมียุคของนักบอลที่มาจากดรีมทีมมาอยู่ทีมเราเยอะเช่นคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะสุชินพันประภาสนะครับแล้วก็รุ่งเพชรเจริญวงศ์อะไรพวกนี้ก็หลั่งไหลมาอยู่ rajpracha แต่ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จสูงสุดเท่าไหร่นะฮะก็เป็นยุคของการเป็นรองแชมป์
นโยบายการทำทีมของ rajpracha หม่อมเจตได้นำหลักสูตรฟุตบอลจากประเทศเยอรมันมาใช้ในการพัฒนาสโมสร
ครับคือสโมสร rajpracha เราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ย เป็นสโมสรเอกชนนะครับไม่ใช่เป็นสโมสรซึ่งเป็นห้างร้านบริษัทหรือสถาบันเนี่ยนะฮะซึ่งมีเงินสนับสนุนเป็นงบประมาณประจำปีแต่ rajpracha เนี่ยเราอยู่ด้วย ลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นทีมซึ่งต้องอาศัยสปอนเซอร์ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นที่สุดก็คือว่าก็มาจากทุนทรัพย์ส่วนตัวของท่านพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นการทำทีมของท่านเนี่ยปรัชญาหลักอันสำคัญที่ท่านไม่เคยทอดทิ้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าการส่งเสริมให้นักกีฬานั้นมีการศึกษา นักฟุตบอล rajpracha โดยเฉลี่ยแล้วทุกคนจะจบปริญญาตรีนะครับ คือท่านจะส่งนักฟุตบอลเนี่ยเรียนจนจะ ไม่มีพูดง่ายๆก็ไม่มีปัญญาเรียนนะครับคือนักฟุตบอลก็จะสังเกตได้ว่าบางคนก็เรียนดีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียนในประมาณปานกลางถึงค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมาซ้อมฟุตบอลเยอะอะไรเงี้ยอาจจะรู้หนังสืออาจจะน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าท่านหม่อมเจตนี่ท่านไม่เคยละเลยเรื่องนี้เลยท่านนักบอลทุกคนในยุคที่แล้วแม้ว่าเราจะไม่มีทุนทรัพย์มากเนี่ยแต่ว่านักบอลทุกคนสามารถนำบิลค่าเรียนมาเบิกค่าเรียนจากท่านหม่อมเจตได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นปรัชญาของการทำทีมเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเราจะเป็นผู้ริเริ่มในเรื่องของการศึกษา ในส่วนของการหาประสบการณ์เราก็มีการริเริ่มในการส่งนักฟุตบอลไปศึกษาและก็ฝึกซ้อมอย่างต่างประเทศเช่นประเทศเยอรมันนี่เราก็ส่งไปถึง3ครั้งนะครับเรามีการนำระบบอาชีพเข้ามาบริหารในสโมสรนะครับเช่นการนำระบบเบี้ยเลี้ยงที่เป็นทำให้กับเด็กนักฟุตบอลใครมาซ้อมมากได้เงินมากใครมาซ้อมน้อยได้เงินน้อยเรามีเป็นสโมสรแรกซึ่งมีการนำสปอนเซอร์มาลงหน้าอกเสื้อแบบทีมต่างประเทศนะครับเรามีการนำชุดการแข่งขันจากต่างประเทศมาใส่เป็นครั้งแรกไม่ว่าจะ